เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
หัวใคร
Xbox Assault Zone วันนี้เราจะมาแกะกล่อง VG-G-T D ศูนย์ สี่ นะครับ หรือ Power Deck Mil
ไม่ครบ
Aqua Force ของภาค G นะครับผม
เขาแกะยังเขาอีกคนแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากช่อง Dodo Gamer เหมือนเดิมครับอ่ะครับ ทีมงานเชิญแกะครับ
ไม่กูซื้อช่วยกูไอ้ฟูทีมงาน
หลังจากที่แกะเสร็จนะครับผมที่ให้มาก็จะมีกล่องนะครับ
มือมันเปีย
ดูไปแล้ว กับเพเมดนี่นะฮะ
สวยมันเปีย
ทีมงานครับแกะให้ดูหน่อยครับ
ใช้งานกันจ้า
อืม
ตัวเองแม้จับโทรศัพท์เล่นเกม
นี่ครับเพเมดก็จะเป็นทำนี้นะครับผมจะมีช่องใส่ G Zone แล้วก็ช่องใส่การ์ดนะครับตำแหน่งใส่ตำแหน่งวางการ์ดนะครับผมก็ตามนี้เลย เสร็จไปทิ้งครับล้อเล่น
เฮ้ย ไอ้สลัดครับ
ของเรา
ฝั่งนั้นก็จะเป็นคู่มือครับ คู่มือครับผม
เอาไปเลย
ยากจนสนามขอบคุณมากเลย
คู่มือก็ไม่ต้องดูครับช่างมัน
สิบบาท รอเลย
เราจะมาแกะดูการ์ดข้างในกันนะครับผมว่าข้างในมีอะไรบ้าง ทีมงานครับ แกะให้หน่อยครับ
มีสต็อปไปสกิปก็ได้นะ
จัดไปครับผม
แยแยกเกตแยกเกตมาเลย
เอาหน้าแรกก่อนนะครับผมอ่ะ
เฮ้ยสนามอะไรเวทยาเกต
เอาแยกเกตเอาสูงสูงจากศูนย์ไปสี่
พูดชื่อ
เออ เราจะเริ่มที่เกรดศูนย์นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเริ่ม trigger ก็จะให้มีมาอย่างละสี่นะครับ ก็จะมี เอ่อ stand สี่ cri สี่
เขาได้คลิปเขาได้ครับแต่ใครยังไม่เราไม่ได้
draw สี่
เลือกโดเนท
stand สอง stand สี่แล้วก็ heal สี่ครับ
ไว้หนึ่งของคนที่เหมือนกับ
stand สองใบจะมีเอฟเฟกต์ครับแค่นั้นแหละ
วิตามินดราก้อนเหรอ
มาดูที่เกรดต่อไปกันเลย โอ้โหลกติดขัดไงไม่รู้เว้ยทำคนเดียวดีกว่า
ก็ใครไหมไม่ต้น
การจราจรติดขัดต้น
เกรดหนึ่งนะครับก็ใช่ Perfect Guard มาสองใบ แล้วก็ เออใบนี้นะครับมาสองใบ
ก็คือ
ก็เมื่อถูกโจมตีสามใบ แล้วก็ตัวตีติด G Break สี่ใบ แล้วก็วานิลาสี่ใบครับผม
แม่งแยกอาหาร
เกรดหนึ่งให้มาทั้งหมด
แม่งสึกแยกมาให้หมดเลย
เกรดหนึ่งให้มาทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่เจ็ดฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่แปดสิบเอ็ดอื้อหือหล่นสิบเอ็ดสิบสี่นะสิบเอ็ดสิบสามสิบสามสิบห้าใบครับเกรดหนึ่ง
ให้ผู้ช่วยมา
เกรดสามเอ้ยเกรดสองก็จะให้มากี่ใบนะ เกรดสองให้มาหนึ่งสอง
ไว้ตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้
พีเวส
สามได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเกรดสองให้มาสิบใบเป็นแบบสมดุลอีกแล้ว เกรดสามก็จะให้มาทั้งหมด
แปดไป
แปดใบครับผม เป็นตัวหน้ากล่องสองใบ ตัวตัวมี skill สองใบ แล้วก็ตัวตีบวกสามพันสี่ใบนะครับผม
เกสี่
เกรดสี่ครับผมที่จะให้มาก็จะของของอาคอนครับก็จะเป็น ไอ้นี่ครับสองใบครับ เป็น skill เมื่อโจมตีฮิตของ ที ดี ปกติ แล้วก็จะมี เอฟ ซี นะครับให้มาอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบครับ โดยใบฟอร์จะสุ่มเป็นหนึ่งใบนะครับ ตามนี้ครับ สำหรับการรีวิว Aqua Force คงต้องจบลงเป็นเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ